อย่าไปโดนชัตเตอร์ดิ
มึงเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
กูดูมึงอะอะไรของมึงดูเหี้ยซูมเหี้ยอะไร
มึงไม่ต้องดูแล้ว
กูดูก่อน
มึงไม่ต้องดูเลยอีควายขาไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ลุงลัง
เดี๋ยวกล้องตก
กองโก
มึงอะไรเนี่ยกูดูอยู่ก่อนปะวะกู
หยุดได้แล้ว
หยุดเดี๋ยว
เยี่ยมกล้องตก
กล้องเอากล้องกูมาเลย
เดี๋ยวก่อนแขวนแขวนแขวนคอไป
ชอบดื้อไว้เด็กพวกนี้ <laughs> แขวนคอเลยอะ
แขวนคอแล้ว
เดี๋ยวตะขอมันหลุด เฮ้ยนี่มึงทะเลาะกันไหม
ไหนกูขอ
ไอ้กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนเดี๋ยวตก
เยี่ยมมาไอ้มันจะลบมันจะลบ
อย่าลบ
ลบเหี้ยอะไร
มึงจะลบลูกควายขา
กูจะดู ดูกูไม่ลบ
มึงจะอุ้ยโทษโทษ
ตีนใครวะ
ไปมึงแหละ
ขากูเหรอขาเหรอ
มึงฝนดิ
ขาใคร เออ
โมเมื่อกี้เมื่อกี้รูปอะไรวะ
ค่ะ
รูปอะไร
รูปเอ่อพรีเซนเตอร์ไขว้ขาค่ะ
ทิมตูดนี่ยัง ควายขาใหญ่วะคะ
ปกตินะคะคนเราเวลาถ่ายรูปนะคะไขว้ขากันเพื่อจะทำให้ขาเราเนี่ยดูเล็กลงค่ะ
ควายขาใหญ่ กูจะยาว ดูอยู่มึงอ่ะยุ่งกูไม่ลบกูไม่ลบ
แหม แหมแหมอีไขว้ขา
กูไม่ลบ เหี้ยจักรจีตูดอ่ะ
อย่าทำกล้องกูตกเลย
กูแขวนคอกูอยู่เนี่ย
<laughs>